วันนี้นะครับข้าวปุ้น and the gang นะครับแวะมาทำความดีด้วยการนอนไม่ใช่ <laughs> ปุ้นปุ้นทำอะไรตรงนี้ ฮะ ไปทำงานเร็ว ไปเร็วช่วยเพื่อนทำมาแล้วคำคำคำ คำข้าวปุ้น and the gang เออ ไปขนดินลูก
ที่ขุดอ่ะ
ปุ้น ข้าวปุ้น and the gang มาช่วยคุณป้า ที่เลี้ยงกีกี้ขนดินนะครับ อันนี้เป็น volunteer ที่ข้าวปุ้นขนมาใช่ไหมครับ ใช่ไหมปุ้นเขี่ยดินยังปุ้นเขี่ยดินกันแล้ว โอ้เด็กแก๊งนอนสบายเลยฮะ โอ้ยระวังพี่ ดินแถวนี้นะคะเราก็จะเกลี่ยมาทั้งหมดให้มันอยู่ข้างล่างราบๆเนี้ยนะคะคิดว่าวันนี้น่าจะได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเค